สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับผมครับสำหรับคลิปนี้กำลังพาพี่น้องมาเบิงพี่เบิงน้องเพิ่นกำลังตึกแหกันน้องเนาะ หลังจากที่ช่วงนี้พี่น้องครับนำทาเนี่ยโอ้ยพี่น้องครับท่วมที่ท่วมแดนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็อยู่กันที่แก่งเลิงจานพี่น้องครับมาเบิงพี่เบิงน้องเพิ่นตึกแหก่อนนะพี่น้องครับ จะได้ไปตะหมานบ่เนาะทั้งพุ่นเนาะ <coughs> ช่วงนี้ก็นี่แหละครับพี่น้อง หว่านแหป่าสวยครับพี่น้องครับ อันนี้จอบไผ่จอบมันพี่น้องครับวาน ภายในวานไผ่วานมันพี่น้องครับหมานไผ่หมานมันนึงเนาะ <coughs> เบิ่งน้ำกันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้หมานขึ้นมาแล้วคุณพ่อเอ้ยพุ่นน่ะ <laughs> เข่าท่าเข่าท่าได้ล่ะเอามาเลยพี่หนุ่ม นั่นเพิ่นได้ปลดเลยเด้บัดนี้เอาแม่ทั้งพุ่นบัดนี้พี่น้องครับเบิ่งน้ำกันจวด
ดึกหนูก็ได้หนู
<laughs>
ก็บ่มันก็คือว่า
<coughs> เบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ อันนี้เดี๋ยวให้พ่อสมบูรณ์ครับพี่นุ่มพี่น้องครับทั้งพุ่นเดี๋ยวจอบเบิ่งก่อนพี่น้องครับให้เพิ่นวานก่อน <coughs> อันนี้แหนี่มีทุกเส้นเพิ่นว่าพี่น้องครับไล่แต่2เส้น3เส้นฮอด5เส้นปั๊บเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย อ๋อ เพิ่นมาเบิ่งดูพี่น้องครับ แน่อ๋อแล้วรถเป่าซะก่อน
อันนี้เกี่ยงครับ
<laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันจะท่วม จักเทียละ
อันนี้เขาคิ้วเอาพี่น้องครับครับบ้านเป็นคิ้วไผ่คิ้วมันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาลูกดึงขึ้นมา
<laughs>
โอ้ย
ไปพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันพี่น้องไปเดี๋ยวเมียนมันเพิ่นว่าเจิดโอ้ยหวานแหไหมพี่น้องครับ เอามาเก่าสีกจอมเว้ย <laughs> บ่ต้องมาทานบ่ครับ
น้ำไหลก็จริงอยู่ปลากับ ตื่นแหมันก็บ่ใครขึ้นเด้
โอ้มีจากบ้านกันบ่ครับคุณพ่อ
นี่
โอ้ต้องเสียกว่าบุเฒ่าเด้อบัดนี้ <laughs> เป็นเบอร์
น้ำไหลจากบ่แม่นว่ามันสิมาตลอดเด้
มาเป็นช่วงคือกันนั่นนะพี่น้องเอ้ยเอาเลยครับเอา ตึกดุได้ดุดอกเพิ่นว่า <laughs> ดุได้ดุเอาแม่พ่อเมื่อกี้ได้ตัวเมื่อกี้ได้3บ่
ได้หาอยู่
โอ้ได้5มันเป็นความเราบอกอีดีตัวเนี่ยเราบ่ตึกได้พี่น้องครับมันเมื่อยเพิ่นว่าจอบเอาบาดมันแม่นได้เนาะพ่อเนาะ คำเป็นไฮโลกับฟังเอาคักพุ่นเด้ <laughs> ฟังเอาคักพุ่นแล้ว มาแม่นุ่ม มาลองมันก็ดับอ่ะเนี่ย
ก็ยังไปค่อย
เอา เบิ่ง ครับผม
ค่อยเป็นค่อยไปกว่าเดี๋ยวหมดเลย
<laughs>
มีแต่ล่ำเอาล่ำเอาไปตายอยู่ห้องท่านแล้ว
มีจังหวะได้เนาะพ่อเนาะ <coughs> เอาแม่พ่อเฮาบ่นี่ เมียนมันเบิ่งพี่น้องครับผมครับนี่ มีจังหวะสักวันพี่น้องครับเพิ่นว่า
ก็ต้องไปเกี่ยวไปคอดับมัน ตึกอยู่นี่ตลอดกูละ
<laughs> เอาอยู่บนมือเนาะ
เอางี้เหงา
เอาไป จวดมานี่เอาซับนี่พ่อเพิ่นว่าพี่น้องครับ
นี่ล่ะ
นี่เปล่าไงเนาะพ่อเนาะ
เขากินกันต้องนี่ละ
<laughs> กินกันซับนี่แล้ววะที่เอาไปพ่อเอามึงนู้ เมื่อกี้นี่เมียนไปหาเตรียมได้พี่น้องครับคุณพ่อเพิ่น <coughs> มีจังหวะจักน้อยเพิ่นนะพี่น้องครับ เอาค่อยๆห้าวขึ้นมามึงก่อนนะพ่อหมานแพ้หมานมันได้พี่น้องครับอันนี้แห่จากเส้นนะพ่อตัวนี้
สองหา
สองหาโอ้ยพอดีแล้วแห่สองหานี่ บ่ขาดแรงขาดง่ายแหละพี่น้องครับแห่สองหาถ้าตะเก้าก็ได้ใส่ละพ่อ โอ้ยเอาบ่เป็นหยัง
ก็เป็นหยัง
เอาเมียดเพิ่นครับบัดนี้เฮา จวด เอาพี่น้องครับต่อคิวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เอานุ่มเอ็ดแม่บัดนี้เอ้ยพี่น้องครับเน็บในว่ามันจะบ่ขี่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เก่งเขาแตกขาดแตก
เตี้ย
ขอวันเป็นขันรายการจักน้อยนะ
ขันรายการบางนู้นดิ
ขันรายการจักน้อย
เอาลองเบิ่งมันแพ้มัน
ตาไปไหมเนี่ย
เอาแม่เอาฉีกจอมเลยเด้อ
อยู่ไม่ไงหลังกำครับบ่
<laughs> เอา
ก็แต่อีบัววันก่อน
โอ้ยพอเราบวานดูเลยเราจอบเพื่อกันได้บ่มาสั่งสีเอาตลอดได้เราว่ะ
เดี๋ยว
เอ้ยว่าเนี่ยก็แน่นอนเลยว่ามุนอุ่น
ออดไปตั้งหาก
มีแนวใดบ่เนาะว่าเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเอ้า ปลามีตาบอดปลาตาบอดถึงให้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าพ่อว่าจังซี่คือบ่ขึ้นมา
แล้วแต่บ่ได้
ก็แล้วแต่จังหวะเนาะ เอาเลยพี่เอาเลยจัดเลยเอานำเลย
มันได้บ่ได้กัน
จักเส้นครับด่าสามบ่ โอ้สามหาเอาละพอดีละหัน โอ้คือนิ่งเด้อวะ เอาเลยเด้อบัดนี้พี่น้องไอ้เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับพันน้ำเฮ็ดแล้วบัดนี้อันนิ่งๆบ่แม่นอย่างได้ว่าของต่อเพิ่นยังไง
บ่มีต่อมันน่ะ
<laughs> เพิ่น เด้อ จังแรกขึ้นไปปลดกันยังไงบัดนี้
มันถือสมเด็จ
แม่นบ่ครับ
งานสมเด็จ
โอ้สมเด็จ
งานนี่ได้เห็นไหม หินแดงๆมา
โอ้ครับครับเอาบ่มีหยังดอกดึงมาเลยซะนะ
โอ้ยจะว่าดึงเจ้าสิพันหู
ต่อเด้อล่ะ
ค่อยๆโยก
เนี่ย
ในช่วงนั้นต่อ
เพิ่นตึกอยู่ว่าเท่าไหร่มันก็บ่ถึก
โอ้พี่มันตึกเว้ยโอนมีสองก้อนนี้กันนะ
มีต่อนี่ล่ะต่อเดียวนี่ล่ะ
โอ้ยบ่ตึกอยู่บ่ถึกเบิดปีบ่ซาดบ่ถึกจะของมาลงบาทเดียวม่วนต่อพี่น้องเอ้ยบาทเดียว เอาครับระวังเด้อระวังเด้อน้ำไหลเข้าใต้สะพานพุ่นเด้
หัวแจ้ง
แม่น
เอาละ
โอ้ยผมไม่กล้าเลยครับ
ครับ
น้ำมันบ่
เอาสายอะไรขึ้นมาพี่ปล่อยก่อนปล่อย
เอาว่าออกแล้ววันนี้
เอาเชือกขึ้นมา
เอาแล้วไหลไปแล้ววันนี้พันนุ่มตายแล้วเจ้าเอาขึ้นมาไหม ได้บ่ล่ะ
เอาสายก็ได้ขึ้นมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องครับวันนี้
รถสายก็ได้ออก
กวกเนี้ยกวกยานั่นน่ะ
ได้อยู่
ยังมาฆ่ากอกยาแล้วมันเปียกน้ำจักเดียว
โอ้ยเขาเน็บหูไว้ตัว
เอาหมดแล้วพี่น้องครับวันนี้อู้
แนมกันเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งกัน
เอาเบิ่งกันเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยงานเนี่ย
แม่นเขาเรียกกันไป
ครับไปไหนได้ไหม
หมดแล้วหลุดละ
โอ้ยเพิ่นตึกอยู่เบิดปีวิซ่าก็คือบ่ถึกต่อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอา น้ำแห้งทำได้นี่พี่น้องครับเนี่ย
น้ำแห้งของเรา เพราะว่าทางรางเขาปล่อยได้
แม่นบ่ครับ
แม่นต้องปล่อยแล้วน้ำมันจะแห้งของเขาเพราะน้ำก็บ่ขึ้นน่ะ
ครับบ่ปล่อยไหนน้ำมันล้นบักคักไหมคุณพ่อทั้งไตก็เลย เอาลองเบิ่งหนูคำได้หัวเปียกแล้วตะเกาบ่พลาดนะพลาดนุ่มว่าพี่น้องครับ
ลงน้ำอีกกางเกงยีนยาที่ใส่เป็นเด็ดขาด
เอาขึ้นมา
พวกเสียกระดุม
วาดเพื่อห้อง
กระดุมนี่ยาใส่
มันก็หมานนู่นแหละเนาะ
ตัวใหญ่ปะ
อุ้ยพี่น้องครับแห่ขาวสะอาดเลย
เอาหลุดเลย
เขากระลุดอีกมาดิโอ้ย เอาแม่พ่อมาดิเอาน้ำมัน
ได้จังหวะแล้ว
เอาละบัดนี้ ไป จวดเนี่ยกินซ้ำนี่แล้วเพิ่นเอาพี่น้องครับบ่กินไงนี่เพิ่นเนาะ
แจกครับเราได้เนี่ย
เอาพ่อมา
เขาหลุด
เผาหลุดบ่เดี๋ยวนี้ผูกเผาไปพ่อสมบูรณ์
เขาหลุดกลับมาว่าถ้าปลาบ่หลุด
เอาเบิ่งพี่น้องครับผมครับนี่เซียนนี่พี่น้องครับผมครับเดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยนี่หมด2-3 เดือนแล้วจังมอง
เดียวไหม
นั่นบ่มีสองตัวนี่เพิ่นสองเส้นหา
ได้จะไปตัวนึงแล้ว
ใส่ โอ้ยมันแมนอีหลีตัวดิแม่ขึ้นมาอ่านได้ป่ะพ่อ มีจังหวะเนาะพ่อเนาะ
คอยเห็ดคอยไป คอยลูกคอยทำ
ค่อยแกะค่อยง่ายจังนี้ละก้อนค่ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยแม่งค่อยอีพ่อเว้าอีหลีตัวนี้แม่ ไม่ตึกอยู่นี่คือสิหมานกูหมู่แท้แต่ได้มารอบก่อนเมื่อกี้ได้หาตัวดิ ใช่ละพ่อป๋าเฮา
นี่ก็ตั้ง
โอ้เบิ่งก็ได้ตัวนี้ตึกจักบาทเราก็เบ้าอยู่นี่
นี่ก็มาสวย
สวยๆบ่พ่อ พี่น้องครับพุ่นโอ้โหได้ปิ้งเลยตัวนี้พ่อ
นี่
ใช่ครับ
นี่ถุงนี่
ปลาเพิ่นแห่งหมานเตี่ย เบิ่งแหน่พี่น้อง
มาจาก6 โมงบ่ได้
เฮ้ยคนขายไป3 เทียแล้ว
ปลา ครับเบิ่งแหน่พี่น้องครับโอ้ ปลา มีชูเนี่ยปลาโลดตัวนี้แม่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นล่ะ
ต้นหมากก็ไปที่ไปก่อน
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
หลายครับ
ครับ
มันที่ปลากุม
ปลากุมปลาอย่างเนาะหลายอยู่ มาเบิ่งไปพ่อเอาเลือกเอาไปปลาซอยบ่นี่ถามเพิ่น ฝานทั้งตัว ที่พ่อขายติพ่อ
ไอ้พวกไอ้โม่งแดง
โอ้ <laughs> ปลาซอยบ่ค่อยได้เนาะครับเนาะ หมานอยู่เบิ่งแห่แล้วก็แห่ใหญ่ผู้เนาะ
เราเฮ็ดจังได๋เราคือหมันครับแต่ว่า
ชาวบ้านแห
โอ้ครับผมเอาหมานไผมานมัน เบิ่งนะพี่น้องครับปะนี่ผู้น่ะพี่น้องครับผู้น่ะโอ้เอาละเมื่อน่ะทั้งมัน นั่น สองแต้มอยู่ต้นนั่นน่ะป้ายังครับนั่น ปลาแปบบ่ เอาหมานแล้วเอาไป จวดผู้น่ะอุ้ยหวานแตกงามคักหวานแห่ไหม
จอม จอมไว้
<laughs> อันนี้ย่านแต่มันออกหลายได้เลยนี่โพดเลย ไปขวาดแต่จอมไว้พี่น้องครับพันนุ่มเอาไหมไอ้นุ่ม ว้าบาทแรกได้หัวเปียกก็ได้พอว่าธรรมดาดิ
เดี๋ยว ไหนมากัน
โอ้เอาซี่เป้าก็นะพ่อ คุณอ่ะโอ้เห็นฮอตป่าได้น้ำพี่น้องครับไม่ธรรมดาตัวนี้
นะบอกเจ้า
เอาแล้วบอกพ่อสมบูรณ์จะกวนหน้าดังมาเนี่ยนะ
ที่นั่งเบิ้งป่า
เอาไม่นุ่มพูละหัวปลาอยู่พูละ
ว้ายพวกผู้เฒ่าคนเห็น ปลาแรงมาแรง
ไป ไปจวด
ปานนั้นละ
มองเก้าวะน่ะ
ฟองเก่ามันแล้วติ
เจ้า
ไป
ไปไกลปานนี้ไหมวันไกลสำนักเขามีของ
เข้ามาใกล้ๆในคลองแล้วพอเนาะ
ประมาณ2 เมตรออกไม่เนี่ย
อืม
เมตรกว่า2 เมตรนั่นล่ะ ไอ้วันห่างจากบ้านไป2 เมตร
เอาขึ้นมาให้นุ่มเอาไปนี่ โอ้พี่น้องครับฟังหนึ่งเก่าพอฟังนั่นพี่น้องเอ้ย พูดเราฟังผู้ใดก็ได้ <coughs> เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องครับผมครับงานนี่พี่นุ่มเม็ดแล้ว มีแนวเข่าให้ปะเนาะ
ปลาบ้านมาอยู่
เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องครับ
ว่าเขาว่าปล่อยว่าเขาปล่อยแห้ง
ปล่อยแล้วปล่อยน้ำเลยเนี่ย
เอ้ยเอาขึ้นมาก่อนนะ
ปล่อยว่าปล่อยแห้ง
บ่ตึกตักเลยบ่
เขาบ่ปล่อยน้ำท่วมนี่แล้ว
ไปสาด
ไม่ใช่
มันก็บ่แม่นว่าสิ
มาหนีขึ้นวางกัน มาแจมเพิ่นเขาบ่หมันเนาะ
เพิ่นก็บ่เอาขึ้นทุกบาทนี่ล่ะ
ล่างแห่ซะก่อนบาทหนึ่งบาทสอง
อย่างดีมาหนี
เอาแม่พ่อเอาแล้ววันนี้เบิ้งตัวอย่างพี่น้องครับนี่เจ้าวังเจ้าหนองเพิ่นอยู่นี่ล่ะ บ่กินไก่ดิ เบิ้งพี่น้องครับคุณพ่อเพิ่นนี่หมานบ่พี่น้องครับบาทนี่มีจังหวะดิเอาพ่อเอา
เก็บแหเฮา
ไม่ขึ้นเก็บจังได๋
หากวานนี่แม่เพิ่นวานอยู่นี่20 บาทเพิ่นยังบ่ปากอยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้เป็นจังไดเนาะ
มันก็มีบัตรได้บัตรบ่นั่นล่ะการวันแห
มันได้คู่บาทมันก็บ่ไหวแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้น่ะโอ้เอา บ่เป็นหยังพี่น้องครับเอาไป
มาแล้วถอนแม่
เลาะไปเรื่อยพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปตึกแห่มาบ่ได้พี่น้องครับพี่หนุ่มมาบ่ต้องเสียอกเสียใจไปบ่ได้กินแซ่บๆเลยพี่หนุ่มเนาะ
ครับผม
กินบ่ได้กินปลาไม่ได้กินหมู
ครับผม
พี่น้องครับอันนี้เป็นคอมันตัวนี้พี่
ครับ
ย่างบ่พี่มื้อนี้เฮา
ครับสิย่างก่อนครับแต่ว่าสิต้มให้สุกๆก่อนยังย่าง
เอา ต้มจังหน่อยเนาะครับเนาะเอาพี่น้องครับผมครับนี่ก่อนที่จะไปย่างพี่น้องครับก่อนจะไปมักต้มจังน้อยพี่น้องครับผมครับมันจัง
ครับ
งามๆนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ๋อติดตามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพี่น้องครับบ่ได้กินปลากินหมูก็ได้พี่น้อง
ดีห้า
อ๋อพี่น้องครับมื้อนี้ปุ้ยต้มมาเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
ครับ
อันนี้บ่ได้สุกบ่ได้บ่
ครับผม
อันนี้เอาแบบเพิ่มๆพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจะมาบังมาหยังเลยมามักพี่น้องครับผมเดี๋ยวเบิ่งในพี่น้องครับปุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องครับมื้อนี้เฮามาพี่น้องครับเป็นไง พี่น้องครับวันนี้ปาดมาพี่น้องครับผมครับวันนี้เดี๋ยวพี่นุ่มหมักก่อนพี่น้องครับผมครับในตำบักพริก ตำกระเทียมพี่น้องครับผมครับสูตรเด็ดเพื่อนพี่น้องครับผมสูตรหมักข้อย่างพี่น้องครับผม หมักอันนี้ก็คือข้อหมูเนาะ
ครับผมมักข้อหมูครับเดี๋ยว
ครับพี่น้องครับผมครับนี่มีกระเทียมมีบักพริก
พ่อเอื้อนนะ
น้ำปลาผงชูรสพี่น้องครับเป็นการจะเติมพวกซอสหอยพวกซอส
ยังไงเด้อ
ภูเขาแล้วครับเนาะนี่
รู้กันมาสนุก
หมักข้าวเนื้อข้าวหนังดีๆย่างพี่น้องครับสูตรเด็ดพี่หนุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ชื่อเขากิน
ไว้กับเขาโดนแล้วครับผม
บ่ได้ถึงแล้วเพิ่นว่าพี่น้องครับ เอา ลงมาครับพี่น้องครับพุ่นนะ
บ่เหลือ
เอาเดี๋ยวคลุกเข้าเข้ากันก่อนพี่น้องครับเข้าบัดนี้ บัดนี้โอ้ยสุดยอดแล้วพี่หนุ่มเอ้ยบัดนี้
จานนึงจาน
พี่น้องครับเดี๋ยวคลุกเข้าเข้ากันจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินปลาก็กินหมูละพี่น้องครับแซ่บซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปย่างพี่น้องครับเดี๋ยวมักเข้ากันดีๆก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
ติดตามพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลังจากย่างมาเรียบหลังจากมักมาย่างดีๆหน่อยนุ่มเนาะ
ครับผมครับ
เหลืองไอ้หุยเลยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
ครับผมครับ
ถ้าเป็นแบบนี้บ่มีใหม่นะพี่เนาะ
บ่ครับก็อยู่ที่พวกขั้วเขาคุ้ม
ต้องคุมไฟได้พร้อม
ครับผมคุ้มไฟคุ้ม เนื้อน้ำครับผม
มาตรฐานตัวนี้ เอาพริกเพิ่งก่อนนะจะดังปูปลาโอปลาแท้
นี่ครับโอ้ยนี่ครับผมกำลังงามครับผม
เอาย่างไปเรื่อยตะก่อนพี่หนุ่มเนาะ
ครับผมครับ
ติดตามพี่น้องครับเริ่มเอาแม่พี่หนุ่มมาเนี่ยเปิดพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
คือย่างเสมอดีครับ
ย่างเสมอพอเนาะ
แม่น
โอ้ยสุกงามนะพอเนาะ
สุกกับสุก
โอ้ยพี่น้องครับผมจะตอนใหญ่เด้อพอสมบูรณ์อื่นแล้วเด้
บ่มีนะครับบ่มีแขวก็คือว่าลีเลียหรือเตะโกปั๊บ
ตอนใหญ่อะไรได้มาสั่นว่า เอาบางๆบางๆ
เดี๋ยวย่าง ขี่หาดตัวเขาเอิ้น
อันนี้ขี้หาดป่ะพ่อ
นี่แหละเขาจะเอิ้นขี่หาด
เพิ่นว่าหมูตัวหนึงมันมีแค่ มีหน่อยๆดิ มีตอนเดียวได้หมูตัวหนึง
สันข้อคนหน่อยๆนึง
อุ้ยพี่น้องครับสุกคักสุกคัก
ห่อนๆเลยไป
เอาแม่พ่อสมบูรณ์เอาแม่พ่อสุวรรณเอาลองมาหมู
ซิม
ซิมมาเนี่ยพี่น้องครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ย
จิ้มกันมาของ
ซิม
ของกุ๊กไม้กันนะ
อุ้ยพี่น้องครับ
กุ๊ก
อืม อ๋อ
กุ๊กนี่เคยเห็นกับอาหารบ่เคยชิมครับผม
แม่น
นุ่มบักคักเลยพ่อ
แม่ เบิ่งนะเบิ่งนะ ลองมึงจะคำใหญ่ๆมึงกันน่ะ
เอามึงก็รู้
คือเป็นตาแซ่บครับ
มันมีหยาบไหม
ก็น่าน้ำ
จะป้องไม่พออยากกินร้อนไหม
โอ้ยมันหวานเนาะ
น้ำจิ้มกันนัวคักนัวแน่
ไปเลยพ่อมาหาเลย
พอเห็ดกับเขาบ่เคยชิมเลยเกีย
เอ้ยมึงไหนพี่น้องครับเบิ่งไหนเบิ่งในเนื้อไหมคุณนะเป็นไหนนิ่มดีนะพ่อเนาะ
นุ่มดีครับ
ยกโป้นะครับพ่อ
ยกโป้จังซี่แล้ว
เอามาสมุนเมียน
นี่แหละก็เจ้าว่าเคาะขี้หาด
ขี้หาดมาดิ
โอ้ยยังมันแซ่บครับ
อืม
นัวครับ
อืม
คือมันเป็นน้ำผู้ย่างเฮ็ดเป็นวะ
อยู่น้ำผู้หมักก็ผมล่ะครับ
เนาะคือหมักนี่นัวนี่แซ่บตั้งแต่ว่า
อืมมามามาครับ เอามาเอาพ่อจำเรื่อยๆเลย
เฮ็ดให้นุ่มนวลครับ
อืมอืม
บางบาง
บางบางบาง
บางบาง
ก็พอดีครับผมคันบ่
บ่พ่อเอาบางๆอีก
คันบ่ได้ลีก็เตะกว่าลีลีแล้วเตะกูปั๊บ
มีตอนบางตอนหนาละเฮ็ดโอ้บอกว่า
มันอยากหนาจักหน่อยอยู่เนี่ย
จักใจกันพูดกินอยู่เว้ย
บ่ลางคนก็ว่าเออตอนน้อยพูด
บ่มันใหญ่โพดนี่ติอยู่นี่
โอ้
เอาบางๆเออนั่นละนั่นละทำนั่นละน้อยๆเอ้ยบ่จะบ่นนั่นเอง พี่น้องเอ้ยแต่เฮานี่พอดีแล้วซ้ำนี่พี่น้องครับนี่ผู้คำพูดเฒ่าแก้วพอดีแล้วพอเนาะ
แม่น
อืมอืมสุดยอดเลยแต่พอสมบูรณ์นะเอาไปพ่อยังเหลือเบิ่งดู
นางสลออยู่พ่อจ้า
บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับผม บ่ต้อง
แม่น บ่อันต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้นัวแล้ว
ครับผมมักบ่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้
มามามาพี่น้องครับเฮา เนาะ อ๋อ
โอ้
การหั่นซีนนี่ก็มีเทคนิคเด้นะพ่อเนาะ
แม่นแม่นมีเทคนิคเฮ็ด
มีเทคนิคเด้
อืม
เบิ่งแหน่พี่น้องครับนี่
อันนี้ผมบ่ได้มักเกียร์นะครับผม มักเครื่อง
แบบบางๆพี่น้องครับเนี่ย
โอ้จำว่ามันแซ่บคักดอกเว้ย
ลางคนเขาก็มักเกลือมักเกลือมันสิออกไปทางเข้ม
เอาพี่น้องครับมามาแซ่บๆกันนะพ่อนะมือเนาะ
แม่นบ่ได้ใส่น้ำจิ้มก็ได้
พี่น้องครับเบิ่งเนี่ย อันนี้ขี้หาดว่าติพ่อ
นี่ละเพิ่นเอิ้นว่าขี้หาดขี้หาด
ว่าพี่น้องฟังเนี่ยครับว่าขี้หาดเป็นไงคือว่าขี้หาดมันขี้หาดหัวกันเบิ่งเลย
บ่แม่นอยู่
เว้ากันนะพ่อ
บ่แม่นอยู่ใต้ก้นนี่ขี้หาดอยู่ข้อหมูนี่
ผู้บางคนว่าขี้หาดเนี่ยมันขี่มันหาดลงมาเหรอ
ว่าแล้วว่ามันอยู่ใต้ก้นหมูบ่แม่น
ที่แท้บ่แม่น
ขี้หาดมันอยู่ข้อหมู
อยู่เลาะคอ
แม่น
ส่วน
แล้วมันก็มีบ่หลายส่ำนี้ฮะเนี่ยมีหน่อยๆอยู่เลาะข้อนั่นแหละ
ครับผม ครับผมเอิ้นว่าเป็นส่วนที่แท้ที่สุดก็ว่าได้
แม่น
ครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้มาพี่น้องครับ
ย่างขี้
ไปตึกปลาพี่น้องครับผมครับบ่ได้กินปลาหาได้กินหมูพี่น้องครับมื้อนี้เฮา
หาปลาบ่ได้
เอาพ่อสมบูรณ์ครับกินหลายพ่อ
บ่ได้แนวหนึ่งเฮาก็กินแนวหนึ่ง
ให้ผมเอาครับยังไงพี่น้องเนาะ
อืม ตุ่มจะบากกันนะ
โอ้ย
ใจหายคักแต่
เอากินได้ตุ้มแล้วจะว่างไหมล่ะแน่โอ้ยเราจะไปว่างมาเสียของทำตุ้มกับม่วงมาไปด้วย
มือนี่ล่ะมือตาสมบูรณ์ที่อ้วนนะ
ครับผมมาพี่น้องครับ
มาพี่น้องไหม
สมซื่อมือนี่ล่ะสมบูรณ์สมบูรณ์แท้
แต่ว่าเนื้อมันนุ่มดีนะพ่อเนาะ
แม่น
สูตรนี่ทั้งย่างแล้วพอดี
เป็นน้ำพุ่มหมักคือจังไดคือแซ่บแข็ง
แต่ว่าคำเฮามาต้มจังหวะเฮามาลวกไว้นี่คือเนื้อมันจะบ่ค่อยใหม่นะพ่อเนาะย่างจะบ่ค่อยปกติคำเฮาย่างเลยมันก็สุกอยู่แต่ว่ามันต้องใจเย็นบางทีใหม่ก่อนสุกก็มีเด้
คันเฮาย่างเลยนะมันเนี่ยสีแดงนี่คันเฮาปาดออก
มันบ่ค่อยสุกสม่ำเสมอเนาะ
แม่นมันสิ
มา
บ่นุ่มคือนี่มัน
ครับผม
พี่น้องมา
มีสูตรอยู่เพราะว่ากัน
มาจุน้ำกันพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุขุทุกคน
ครับผมครับ
พอสมมุติเสีย
พี่โอ้
มากินน้ำกันครับผม
ครับครับเอากินซะก่อนพ่อมันย่อย
แม่นครับผม
อย่าเมาหลายใหญ่ห้างเลยเนาะว่าสุวรรณเนาะ
แม่นแม่น
ช่วงกันละพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เนี่ย
กำลังแซ่บจังแต่ว่า
ฝากเลยพี่น้องครับ
แซ่บแล้วแซ่บแล้วตาสมบูรณ์
สนานเนาะพ่อสมบูรณ์เนาะ
สนาน
สนานกับสนุกเลยคือกันเนาะพ่อ
แต่ว่ามันสนานมันก็บ่คือกันกับย่ามเฮาไม่บ่สนาน
เอาพี่น้องครับผมบอกหลายจะห้างไว้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องครับหลังจากไปหา
ครับผม
ไปหาอยู่หากินแล้วก็ไม่อยู่มากินน้ำกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
เอากันยังฝากกันคลิปหน้าคลิปในผมได้นะพ่อสมบูรณ์เนาะ
ติดตามครับผม
ครับผมครับมีอย่างพี่น้องได้เบิ้งพี่น้องครับภาพบรรยากาศหาอยู่หากินแบบวิธีสามบ้านเฮา
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ
ผม
ครับพี่น้องครับผมนะ